นี่เราจะมา unpack ยางตัวใหม่ของ Spinpower มันคือ Spinpower X Performance ตัวนี้จะมาในฟองน้ำที่แข็งกว่าตัวเดิมนิดนึง แต่ว่าดีดตัวดีกว่ามากมากฮึบอันนี้ตัวเก่า เอามาเปรียบเทียบกันก่อน ชื่อตัวเก่าสีแดง นี่เป็นตัวใหม่ สีดำ หน้าตาเขาก็แทบจะไม่ต่างกันเลยนะ มาดูฟองน้ำ ปูฟองน้ำ Spinpower X จะสีสว่างกว่าหน่อย ใช่ไหมพี่ ตัวนี้สว่างกว่าปะ
สว่างกว่า
ตัวนี้สว่างกว่าตัวนี้
ใช่
อ่า ตัวใหม่สว่างกว่าตัวเก่า แล้วก็ เด้งกว่า รู้สึกหยุ่นหยุ่นมากกว่า ตัวนี้จะตื้อ ตื้อกว่าหน่อย ส่วนน้ำหนักยาง แผ่นสี่เหลี่ยมขนาดเท่ากันเป๊ะเลย เอายางสี่เหลี่ยมมาทาบกัน โอเค ขนาดเท่ากัน ชั่งตัวเก่าก่อน ตัวเก่าน้ำหนักจะอยู่ที่ หกสิบสามจุดศูนย์ อันนี้แผ่นสุ่มมาชั่งนะ ตัวใหม่จะอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง เบากว่า ตั้งสี่กรัม พอตัดแล้วมันก็จะเหลือความต่างประมาณสาม หรือไม่ถึงสามกรัมประมาณนั้น แต่ก็เบากว่า เบากว่า เด้งกว่า ยืดหยุ่นกว่า งั้นถ้าให้เดาก็คือตัวนี้น่าจะให้ความสปินกับความ curve ที่มากกว่าตัวเดิม ระดับหนึ่ง เหวี่ยงได้เร็วขึ้นก็ speed ลูกก็สูงขึ้น เดี๋ยวเราไปติด test กัน
ไม่เคยนะตอนถ่าย บี จี สี่แฟนมาโดนตี
เออ
สีดำเขียนติดอยู่ตรงนี้นะตรงโน้นนะ สีแดงเขียนตรงปกป่ะ อยู่ตรงบ้านอะ
อันนี้คือไม้ชุดที่ใช้ test ยางสองตัวนี้บนไม้เดียวกันนะครับผมตัวที่ ตัวที่ใช้ forehand ในคลิปก็คือยางดำเป็น Spinpower X กับยางแดงเป็น Spinpower ตัวปกติ หลายคนน่าจะเคยได้ลองแล้ว ตัวนี้จะบล็อกง่าย บล็อกง่ายกว่า X นิดหน่อย แต่ถ้าถ้าเราจะเอาไปชน เอาไปสวน หรือเอาไปออกแรงกลับไปอ่ะ ตัว X จะมีภาษีกว่าครับ คือตัวนี้มันมันจะมันจะเหมาะกับการยืมแรงอย่างแบบพอ top มาแล้วบล็อกไว้เฉยๆ ตั้งไม้ไว้เฉยๆแบบไม่ต้อง active มาก หรือแค่ตีวางลูกบนโต๊ะ เปิดลูกเสิร์ฟก็โอเค ส่วนตัวนี้เรื่อง top สวนนี่มันมาก ด้วยฟองน้ำที่เขายืดหยุ่นขึ้นอ่ะ เวลามีแรงปะทะเข้าไปมันจะจมได้ลึกกว่า ตัวเก่า ทั้งที่ตัวเก่านิ่มกว่านะ แต่ตัวนี้ลูกมันจะจมได้ลึกกว่า กดไปเนี่ยยุบได้มากกว่า แต่แข็งกว่า งั้นเวลาสวนเนี่ยตัวนี้เห็นความต่างชัดเจนเลยว่าสวนดีกว่าเยอะ ลูกมีประสิทธิภาพ มีความชัวร์มากกว่าตัวเก่า ราคาค่าตัวก็เพิ่มมาร้อยเดียวครับ ผมว่าเป็นการเป็นการเพิ่มที่คุ้มค่า ได้ฟองน้ำใหม่ หน้ายางก็ต่างกันนิดหน่อยนะ ถึงถึงโลโก้เขาจะเหมือนกัน แต่ว่าตัว X เนี่ย จะจิกลูกมากกว่า เกาะลูกมากกว่าเดิม ตีสปินแบบเสียดสีได้ดีกว่าเดิมด้วย ลองตัดสินใจดูครับ ใครชอบตัวไหนก็จัดไปลองตีกันได้ ไม้ชุดทดสอบนี้มีขายใน Shopee นะ Quad Carbon Spin Power แล้วก็ Spin Power X เป๊ะเลย บ๊ายบาย
Fuck what you heard.